Bereich erst nach Halt des Zuges.
เลี้ยงนก อุ๊ย เดี๋ยวจะเจให้กินนะ <coughs>
Informationszug RE nach Trier Hauptbahnhof über Kaiserslautern. Abfahrt 9 Uhr. Heute ohne Halt in Schweich. Und dafür ist eine U-Bahn.
พิราบอ้วนจัง ข้าวแบบ ที่นี่เรียกเท้าแบบค่ะ <coughs> มันจะมากินเจเจไหม อุ๊บแย่งกันเลย ดูเหรอ ให้ถ่าย ล่อนกเอาไว้ถ่ายคลิปค่ะ คงมองว่าเจเจทำไมไม่ให้ถ่าย เดี๋ยวให้กินนะ <coughs> มองเหรอ อืม จ้อ อือฮึ นกที่นี่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวให้นะคะ อย่ามาจิกนิ้วนะ <coughs> ปกติเจเจไม่ชอบ อยู่กับนกพิราบนะคะ เพราะว่ามันอันตราย มีเชื้อแบคทีเรีย ดูใหญ่เลย <laughs> โอเค ให้อยู่กินละ พอละ เลอะหมดละ ดูซิถ้าไม่มีแล้วเขาจะทำยังไง อย่ามาจิกรองเท้าเจเจนะ <coughs> อ้วนจัง พอละ ไม่มีละ ขอบคุณนะคะ นก ที่ให้เจเจถ่ายคลิปนะ อ้าย ตายแล้ว กลัวจิก กลัวโดนจิก โอเค หมดแล้วนะจ๊ะ โอเค จบคลิป นกพิราบแค่นี้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำเพื่อนๆทำเหมือนเจเจนะ โอเค Tschüss บ๊ายบาย.